กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว ณ สำนักสงฆ์ใหญ่แห่งหนึ่งในชมพูทวีป มีพระภิกษุผู้ทรงศีลอยู่ถึง 500 รูป แต่ในสำนักนั้นกลับมีสามเณรเพียงองค์เดียว ซึ่งเป็นผู้คอยอุปัฏฐากดูแลพระภิกษุทั้งหลาย ตั้งแต่งานกวาดลานวัด ตักน้ำ ล้างบาตร หุงข้าว ถวายภัตตาหาร จนกระทั่งค่ำก็ยังคอยปัดกวาดที่พักสงฆ์ให้สะอาดอยู่เสมอ เณรน้อยผู้นี้ชื่อว่า จิตตวัฒโน มีจิตศรัทธามั่นคงในพระศาสนา แต่เพราะต้องทำงานหนักแทบทั้งวันทั้งคืน ร่างกายของเณรค่อยๆอ่อนแรงลง บางครั้งถึงกับล้มลงหลับกลางลานวัด โดยยังถือขันน้ำไว้ในมือ วันหนึ่ง เมื่อพระเณรทั้งหลายไปบิณฑบาต เณรน้อยก็ล้มป่วยด้วยความเหน็ดเหนื่อย ครั้นใกล้สิ้นลมหายใจ แทนที่จะระลึกถึงพระรัตนตรัยดังเคย กลับมีความคิดแวบขึ้นมาว่า ถ้าได้พักผ่อนนอนสบาย สบายไม่ต้องทำงานอีกก็คงจะดี เพียงอกุศลจิตนั้นแวบเดียว เมื่อสิ้นชีวิตลง เณรน้อยก็ไปบังเกิดในนาคพิภพ กลายเป็นพญานาคนามว่า มหานิทรานาคราช ผู้มีกายใหญ่โต สีดำขลับดังรัตเงา นอนขดตัวอยู่ใต้บาดาล ในนครบาดาลหลวง แม้จะมีอิทธิฤทธิ์ยิ่งใหญ่ มีวังทองคำ มีบริวารมากมาย แต่พญานาคองค์นี้กลับมิชอบสิ่งใดเท่ากับการนอน เมื่อถึงคราวประชุมบาดาล ก็ให้บริวารไปแทน เมื่อถึงวันถวายเครื่องสักการะพระพุทธเจ้าในอดีต ก็หลับอยู่ใต้สระมณีไม่ยอมขึ้นมา บางคราวเทพยดาในเบื้องบนเห็นเข้า ก็พากันกล่าวว่า
โอ้ นาคนี้เคยเป็นเณรผู้มีศรัทธาแรงกล้า แต่เพียงอกุศลจิตหนึ่งขณะก่อนตาย กลับพาให้ต้องนอนหลับอยู่ในความมืดชั่วกัปกัลป์
แต่ถึงอย่างนั้นพญามหานิทรานาคราช ก็ยังมีจิตศรัทธาอยู่ลึกๆ ในยามที่ได้ยินพระสวดมนต์จากโลกมนุษย์